ชอบไหมลูก ให้จับจับดีๆครับ
ชอบชอบครับ
โอ้นะครับพี่นี่
ไม่ใส่แว่นลมมันไม่เข้าตาล่ะ
ใช่เพื่อนมาเที่ยวสิลูกอ่ะ
แล้วคุณพ่อถ่ายรูป
อ่ะคุณแม่ให้คุณแม่ถ่ายแล้วพ่อขัดคลิปไงลูก ยี่ยี่เก่งมาก มาแล้วโบกมือลูก เย้ เย้
ทำไมแว่นน้องกันไม่ใช่แว่นสายตา
อ๋อมันเป็นแว่นเท่ๆเฉยๆลูก ไปไปไป นี่ครับไปขึ้นไปขึ้นไป จับเขาดีๆ ไปแล้วนะฮะ
คนละยี่สิบใช่ไหมคะ
ใช่แล้วคนละยี่สิบบาทเด็กฟรี กายนะครับ ชอบไหมลูก ให้จับจับดีๆครับ
ชอบชอบครับ
โอ้นะครับพี่นี่
ไม่ใส่แว่นลมมันไม่เข้าตาล่ะ
ใช่แล้วใส่แว่นลมไม่เข้าตาดีแล้วลูกนะโอ้ อ่านะครับน้องอาชีอยู่โน้นนะนำคุณชูนำไปอยู่ เย้ นี่ให้น้องไก่ ได้ไหมครับ โอเคไหมลูกเย้ ไปแล้วนะครับถึงนี่แล้ว โอ้ เรียกว่าอะไรนะสกายแลบใช่ไหมครับ <laughs> เอเด้ ครับ เอน้องกายมาอีกครั้งน้องกายเคยมาแล้วใช่ไหมจำได้ไหมลูก
เคยมาแล้ว
อ่า ดูเครื่องบินขึ้นครับ อ้าวนะครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์ลุงก่อน นี่ครับ เงินครับสกายเงินก่อนลูก
เดี๋ยวรอแม่ก่อน
สี่สิบบาทผู้ใหญ่ยี่สิบเด็กฟรี เอขอบคุณครับขอบคุณครับไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าร่มก่อน โอ้โหตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงนะเนี่ย
โอ้แล้วมันชันมากเลย
ตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่ง นะครับ นู่นครับต้องไปรอด้านนู้นนะฮะ
เราต้องไปรอตรงนู้นนะครับ
จะนั่งก็อยากนั่งเหรอลูกระวังนะ ระวังแบบหงายไปข้างหลังนะลูก
คุณพ่อแม่มันนั่งไม่อยู่ล่ะ
โอ้ยพ่อก็ไม่กล้านั่งเหมือนกันไม่มีที่จะจับเลย ไปหาแม่ดีกว่าปะ เดี๋ยวมาใหม่ลูกมาจับมือพ่อไหม เย็ด โอเค เพราะว่า จะมี ลงแต่ไม่รู้ลงตอนไหนร้อนมาก
เพิ่มมาอยู่ตรงโน้น
ตรงไหนลูกไปเลยครับ เย้ โอ้ย ต้องบอกว่าเวลานี้แดดเปรี้ยงปร้างมาก เปรี้ยงปร้างมาเที่ยวก็จะเป็นประมาณนี้
อยากไปถ่าย
น้องสกายมีหมวกพ่อไม่มีหมวกเลยโอ้โหพ่อโดนแดดเต็มๆไปดูหินนะ ด้วยหินนะลูกเย่ เอ๊ะ นั่งสบายเลยนะคุณเอ๊ะกดร้อยก็ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวสิลูกอ่ะ
แล้วคุณพ่อถ่ายรูป
อ่ะคุณแม่ให้คุณแม่ถ่ายแล้วพ่อขัดคลิปไงลูก เย่เย่โหเก่งมาก
มาเดินต่อ
เย่เดี๋ยวให้พ่อดูไมค์ได้ติดไหม เปิดอยู่เปล่า
เปิดอยู่
พูดดิลูกพูดฮัลโหลดิ
ฮัลโหล
yes
ไปเร็วๆรีบเดินเร็วร้อน
bye เย่ เขาบอกว่า ต้องมาตอนเช้านะครับช่วงเดือนไหนนะเกต
เนี่ยแหละถึงเดือนมีนา
ช่วงเดือนนี้นะฮะเครื่องบินจะลงฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ลงมา
ถ้าบ่ายนี่ก็คือ
สนามบินตรงนู้นนะครับ
เปลี่ยนทิศแล้ว
ครับ
มันก็
หาดไม้ขาวนะครับ
น้องก็เก็บหอยมา
ด้านหลังสนามบินนะครับภูเก็ต
โอ้สกาย
จุด
น้องก็เก็บหอยตัวนี้
Amazing Amazing เมืองไทยนะครับทั้งไทยทั้งเทศนะครับชอบมาถ่ายรูปที่นี่ นู้นนะ เห็นวับๆอยู่นั่นนะ มาเลย
เร็ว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 โอ้ยมา
เออ จะทันไหมไกลมากเลย
โอ้ยพ่อวิ่งไปก่อนเลยไป
ดูลูกด้วยสกายอยู่ข้างหลัง ไอ้น้องไอชีก็มานะนี่ เราต้องทนลำบากนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวบาดมือ
เพื่อ
เดี๋ยวไปเก็บลำไย
อ่า ทนลำบากนิดนึง
น้องก็อยากหาอะไร
ไปแล้วน้องไอชีไปก่อนเลย
เห็น
ตกเอาไปดูไปตรงนู้นตรงนู้นมี
เย่ ไม่ทันครับผม
เนี่ยน้องก็เก็บบันไดมาด้วย
นี่ครับด้านหลังสนามบิน ภูเก็ตนะครับนานาชาติภูเก็ตตรงนี้แล้วก็นู่นเครื่องบินกำลังจะมานู่นนะ
มาแล้วนู่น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 
ทันปะวะ ต้องทันสิ ตั้งกล้องทันปะ ต้องทันสิ
ก็ไปปัดทีเดียว
จะขวางเขาไหมไม่ขวางเนาะ ตั้งกล้องตรงไหนดี นี่ครับเครื่องบินกำลังจะมา เดี๋ยวตั้งกล้องให้ทัน นี่ครับมาแล้ว
น้องอยู่ข้างนู้น
มาลงตรงนี้ รอตรงนี้รอตรงนี้ นี่นี่นี่
เย้
บินลงตรงนี้
นี่ครับ เย้ นี่ครับทุกคน เย้ ไปแล้ว
ไม่ลงใจหาดล่ะ
<laughs> พี่โอพ่อเร็วนี่ครับ
คือก็เก็บ
น้องไก่อยู่นี่
น้องก็เก็บหอยก่อน
เย้น้องไก่มาแล้วเครื่องบินมาแล้วลูกนู่นนู่นนู่น เครื่องบินมาแล้วครับทุกคนนี่ครับ เย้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  กำลังจะมาครับกำลังจะมาครับ
เอาแม่ถือให้ไหม
ต้องบอกว่าร้อนมากนะฮะทุกคน
เก็บเก็บหอยให้น้อง
นี่ นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กำลังมากำลังมา
เก็บหอยให้น้องก่อน
เออเดี๋ยวเก็บนี่เดี๋ยวเก็บเครื่องบินมาแล้วดูเครื่องบินลูกเครื่องบินมาแล้วเนี่ยใกล้ๆเลย อยู่บนหัวเราเลยเนี่ย
แล้วก็อยากเคลียร์
ใช่แล้วอันนั้นนั่งลงนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลงนั่งลงสกาย
พ่อเร็ว เร็วเร็วเร็ว เย้ มาแล้วโบกมือลูก เย้
ทำไมลำใหญ่
ไปทางนู้นแล้ว
แค่ แค่นี้จะเป็นไรไป หายกัน
เย้ เอามาถึงจังหวะพอดีเครื่องบินลงสองลำโอ้โหเป็น อะไรที่โชคดีมากๆนะครับ เป็นอะไรที่โชคดีมากๆนี่ทะเลสวยมากนะ ฝั่งนี้ก็ โชคดีมากเลยน้องกายเนาะ วันนี้เรามาเจอแบบ ลงฝั่งนี้สักที ประสบความสำเร็จของการเที่ยวเราแล้ว น้องกายโอเคไหมลูก
โอเค
ไป เดินกลับ ร้อนเดี๋ยวไม่สบายครับลูก โอเคน้องกายไปกินน้ำไปลูกปะ เดี๋ยวเราไปกินน้ำกัน
แม่ทำไมหอยมันมีเยอะขนาดนี้เนี่ย
หอยมีเยอะสิลูกทะเลก็ต้องมีหอยที่หาดอะครับก็ต้องมีหอยลูก
มันมีทำไมบ้านไม่มีหอยล่ะ
อืม
ว่าไม่ใช่ทะเล
คุณพ่อทำไมบ้านมันไม่มีหอย
เออ
คุณพ่อ
เย่ เสร็จภารกิจแล้วครับน้องสกาย
ลงทางนี้ทางนี้
อ่าฮะอ่าฮะ
นี่ไง
แล้วคุณเสร็จภารกิจแล้ววันนี้
มาทางนี้เรา
ไปเที่ยวไหนต่อครับ ร้อนไปลูกไป ไม่ไหวอยู่เป็นลมแน่ๆพ่อ ลือ น้องอาชิเป็นไงบ้างน้องอาชิเป็นไงบ้างครับ
อาชีพร้อนมาก
เออ ไปแล้วแล้วเขาเดี๋ยวเราโตกว่านี้เรามาใหม่เนาะ
เอามันหล่นมาอีก
มาใหม่ เออ